Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ความรักนะคะ ของชาวราศีพิจิกประจำปักหลังสิงหาคม สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้คนโสด คนมีคู่ คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างยังไงก็ต้องเก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ มาดูสถานการณ์แรกกันเลยดีกว่าค่ะ ชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิก คนโสด สถานการณ์คนโสดช่วงปักหลังสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ หกเหรียญ อัศวินถือเหรียญ เก้าไม้เท้า แล้วก็ราชินีถือเหรียญนะคะสำหรับชาวโสดทั้งหลาย ราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์ความรักของคุณเนี่ยจะมีคนเข้ามาจีบ จะมีคนเข้ามาหาคุณเข้ามาเรียนรู้คุณนะคะ แต่ถามว่าเขาเข้ามาด้วยความจริงจังจริงใจแค่ไหน อาจจะต้องเผื่อใจเอาไว้นิดนึงละกันนะคะ คนโสดดูเหมือนกับว่าคนคนนี้เข้ามาเพียงแค่ต้องการเข้ามาเรียนรู้คุณ ต้องการเข้ามาเพื่อที่จะศึกษา เขาเองก็ยังไม่มั่นใจในตัวเขาว่าเขาจะจริงจังจริงใจกับคุณได้มากน้อยเพียงใด ตอนนี้นะคะตัวเขาเองคนที่กำลังจะเข้ามาจีบคุณนั้น เขาก็ค่อนข้างที่จะโฟกัสตัวเองเป็นหลักอยู่เหมือนกันนะคะ โฟกัสในความรู้สึกโฟกัสในความสัมพันธ์ของตัวเองเป็นหลักอยู่ค่อนข้างที่จะเหมือนกันกับเรานะคะ หลายๆคนในที่นี้ชาวราศีพิจิกอาจจะเพิ่งผิดหวังเจ็บกับเรื่องราวความรักซ้ำๆมานะคะ เรื่องราวความรักปัญหาเดิมๆมาค่อนข้างที่จะเยอะ ดูเหมือนกับว่าชาวโสดช่วงนี้ก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะ ยังอยากจะเป็นช่วงเวลาที่ดูแลหัวใจตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ปักหลังสิงหาคมนี้ คนโสดทั้งหลายชาวราศีพิจิก ไฮมองว่าจะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ จะมีคนเข้ามาขอแลกเปลี่ยนความรู้สึกคุณ เข้ามาจีบคุณ เข้ามาเพื่อขอเรียนรู้กับตัวคุณ แต่อาจจะต้องเผื่อใจเอาไว้นิดนึงนะคะ คนโสด ในขณะเดียวกันคุณเองก็เจ็บมาค่อนข้างที่จะเยอะกับปัญหาต่างๆนานาของชีวิต ช่วงนี้นะคะ ให้โฟกัสในเรื่องของการเยียวยาหัวใจตัวเองก่อนนะคะ เพราะถ้าคุณเปิดใจ เข้ามาอีกครั้งหนึ่งอาจจะเกิดปัญหาที่เรียกได้ว่าเจ็บเดิมๆ เจ็บซ้ำๆ และตัวคุณเองที่จะต้องเป็นฝ่ายรอในเรื่องของคนคนนั้นคนที่กำลังจะเข้ามา คนโสดราศีพิจิกช่วงนี้นะคะ เยียวยาหัวใจตัวเองไปก่อนละกันเนาะ อย่าเพิ่งไว้ใจคนที่เข้ามาจีบ คนที่เข้ามาเรียนรู้นะคะ ใช้เวลาในการเรียนรู้กันไปก่อนอืม นะคะคนโสดก็ประมาณนี้อะมาดูสถานการณ์ต่อไปสิสถานการณ์ของคนมีคู่คนมีคู่ชาวราศีพิจิกปักหลังสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะคนมีคู่ชาวราศีพิจิกทั้งหลายปักหลังสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง Strength ห้าเหรียญ The Star สามไม้เท้าสำหรับคนมีคู่นะคะชาวราศีพิจิกใครที่อยู่ไกลกันที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเป็นรักระยะทางไกลต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างจังหวัดทำงานคนละช่วงคนละกะเวลากันช่วงนี้นะคะอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะได้มาเจอมาพบกันเนาะชาวราศีพิจิกยังเป็นการรอคอยอยู่นะคะแล้วก็ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกอาจจะเป็นช่วงที่จะต้องเอาอกเอาใจเป็นผู้นำคนรักค่อนข้างบ่อยค่อนข้างมากอยู่พอสมควรคนรักของคุณนะคะจะเป็นผู้ตามค่อนข้างมากนะไม่ว่าจะทำอะไรในช่วงนี้คนมีคู่นะคะก็อาจจะมีบ้างแหละเป็นผู้นำในเรื่องของสิ่งต่างๆนะคะคิดว่าจะกินอะไรคิดว่าจะทำอะไรคิดว่าวันนี้จะต้องไปไหนมาไหนคนรักของคุณค่อนข้างที่จะไว้ใจให้คุณเป็นคนคิดแล้วมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าตัวเราเองเราก็รู้สึกเหนื่อยกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างว่าทำไมคนรักของเรานะคะคู่ของเราเนี่ยไม่ค่อยตามใจเราบ้างไม่ค่อยเอาอกเอาใจในหลายๆครั้งก็ดูเหมือนกับว่าละเลยเราถ้าเราไม่ทำถ้าเราไม่คิดถ้าเราไม่เริ่มคู่รักของเราก็จะไม่มีการทำอะไรทั้งนั้นบางครั้งนะคะคนมีคู่ช่วงนี้ยังมีความรู้สึกเลยด้วยซ้ำว่าไม่มั่นใจว่าตัวเองมีคู่หรือว่าตัวเองกำลังโสดกันแน่นัดเวลาไหนก็ไม่เป็นนัดทำให้เราต้องรอคอยอยู่ตลอดเวลานะคะช่วงนี้ชาวราศีพิจิกเป็นแห่งการรอคอยคนรักรอคอยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนาะค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยนะคะชาวราศีพิจิกเพราะฉะนั้นก็อดทนกันก่อนละกันนะคะอาจจะเป็นแค่ช่วงนี้ที่อะไรหลายๆอย่างมันยังไม่ลงตัวเนาะช่วงนี้รอได้ก็รออย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจในชีวิตคู่ของคุณนะคะในความรักของคุณนะดูเหมือนกับว่าช่วงปักหลังสิงหาคมนี้ดูคุณค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเหมือนมีความรักก็เหมือนไม่มีความรักคู่รักไม่ค่อยสนใจคู่รักไม่ค่อยใส่ใจนะคะคุยอะไรก็ดูเหมือนหูทวนลมเราอยากได้อะไรก็ไม่รับรู้ว่าเราต้องการสิ่งสิ่งนั้นจริงมากน้อยแค่ไหนอ่านใจเราไม่ออกนะคะช่วงนี้สิงหาคมชาวราศีพิจิกจะเกิดอาการที่เรียกว่าค่อนข้างขี้น้อยใจค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะอืมก็อดทนกันก่อนละกันเนาะช่วงนี้นะคะเราเองอาจจะเป็น คนที่เอาใจเขานะคะตามใจเขาในทุกๆเรื่องก็ช่วงนี้คนรักกันนะคะก็ค่อยๆคุยกันไปแล้วกันเนาะถ้าเราไม่ไหวตรงไหนก็อย่ายอมเยอะเพราะจะทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ใจนะคะชาวราศีพิจิก โอเคค่ะสำหรับคนมีคู่นะคะก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะอ่ะมาดูสถานการณ์ต่อไปสิว่าแล้วสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีพิจิกปักหลังสิงหาคมนี้นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างคะ สามเหรียญ เด็กถือไม้เท้า หนึ่งถ้วย สองไม้เท้าค่ะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะชาวราศีพิจิกในช่วงนี้มีเกณฑ์ความสัมพันธ์ที่จะเริ่มดีขึ้นมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาเริ่มต้นกันในเรื่องของสถานะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนสถานะคนที่เขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ขอเป็นแฟนมีเกณฑ์ที่จะความสัมพันธ์พัฒนาและชัดเจนมากขึ้นยิ่งใครนะคะที่คุยกับชาวทางไกลเนาะต่างถิ่นต่างแดนนะคะต่างชาติต่างภาษาคนที่อยู่ในระยะทางไกลที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะคุยกันผ่านทางโลกออนไลน์เนาะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เดินทางมาพบกันได้คุยกันได้แลกเปลี่ยนความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะหรือว่าได้เข้าไปในครอบครัวเขาเข้าไปเรียนรู้สังคมในส่วนของคนคนนั้นการได้เข้าสังคมของเขานั่นเท่ากับว่าเขามีความมั่นใจแล้วว่าที่จะเลือกคุณเป็นคนที่ชัดเจนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้หรือใครที่กำลังอยู่ในสถานะที่เป็นแฟนแต่ยังไม่ได้มีการแต่งงานมันเลยไม่มั่นใจว่าสถานะที่เป็นอยู่นั้นเป็นสถานะที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรืออะไรกันแน่อาจจะมีเกณฑ์นะคะได้คุยกันกับผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะชาวราศีพิจิกนะคะความสัมพันธ์สรุปได้ว่ากำลังจะชัดเจนมากขึ้นแล้วนะอดทนกันอีกนิดนึงแล้วกันนะคะสิงหาคมนี้ในเรื่องของความรักของคุณมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะถ้าชอบในการอ่านไพ่ของไฮอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันเนาะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวไฮจะแปะลิงก์นะคะ ไลน์ Facebook Instagram เอาไว้ด้านล่างก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเพราะว่าการดูดวงส่วนตัวจะละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่าสำหรับใครที่ไม่ได้มีเวลาเข้ามาฟังในช่อง Hytarott แบบนี้อย่าลืมเข้าไปกดติดตามที่ Instagram หรือว่าแฟนเพจ Facebook กันไว้นะคะไฮจะทำ Pick a Card หรือดวงรายวันดีๆ โพสต์ไว้ที่สองช่องทางนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกท่าน ขอบคุณค่ะ ชาวราศีพิจิก ขอบคุณค่ะ